สหรัฐอเมริกาไม่พร้อมลงโปรแกรมแล้ว การขู่ขึ้นภาษีจีนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าปักกิ่งยังคงทำตามความคิดของตนเองในเรื่องแรร์เอิร์ธ สหรัฐอเมริกาเตรียมเตรียมภาษีเพิ่มเพดานจีน ถ้าปักกิ่งยังคงขัดขวางการส่งออกแร่แรร์เอิร์ธ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาในช่วงนี้กำลังเตรียมการปรับเพิ่มเพดานภาษีจีน ถ้าปักกิ่งยังคงขัดขวางการส่งออกแร่แรร์เอิร์ธ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและการใช้งานของแร่แรร์เอิร์ธ ซึ่งเป็นแร่ที่มีความสำคัญในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมอื่นๆอีกมากมาย แต่ที่น่าสนใจคือจีนได้แถลงว่าจะระงับข้อจำกัดที่กำหนดกับแร่แรร์เอิร์ธ และเทคโนโลยีแรร์เอิร์ธ เป็นเวลาหนึ่งปีแต่สกอตต์ เบเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกาไม่เชื่อถือว่าจีนจะทำตามที่รับปากไว้พวกเขาเคยถูกเคราะห์ร้ายจากจีนในด้านนี้มาหลายครั้งแล้ว แร่แรร์เอิร์ธและความสำคัญของมันในอุตสาหกรรม แร่แรร์เอิร์ธเป็นแร่ที่มีความสำคัญในการผลิตอุปกรณ์เทคโนโลยีและอุตสาหกรรมอื่นๆอย่างหนัก ซึ่งมีการผลิตและใช้งานในหลายประเทศรวมถึงสหรัฐอเมริกาเองแต่จีนเป็นประเทศที่มีภาวะผูกขาด ในด้านกระบวนการแปรรูปแร่เหล่านี้สำหรับใช้งานในภาคอุตสาหกรรม การระงับข้อจำกัดการส่งออกแร่แรร์เอิร์ธจากจีนมีขึ้นตามหลังการพบปะพูดคุยระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์และประธานาธิบดีซิ จิ้นผิงของจีนในเกาหลีใต้ ซึ่งทรัมป์ได้เตรียมการปรับเพิ่มเพดานภาษีจีน ถ้าปักกิ่ง ยังคงขัดขวางการส่งออกแร่แรร์เอิร์ธ ข้อตกลงและความหวังในการเป็นคู่หูที่มีความน่าเชื่อถือ เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกาได้แสดงความหวังว่าสหรัฐอเมริกาและจีน จะสามารถพึ่งพิงกันได้เป็นคู่หูที่มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น แต่ถ้าจีนยังคงทำตามความคิดของตนเอง และไม่มีความน่าเชื่อถือก็อาจจะเกิดการขู่ขึ้นภาษีอีกรอบ เบสเซนต์ยังกล่าวว่าการละเลยต่อหน้าที่ให้ปักกิ่ง ใช้เวลานานหลายปีรวบรวมยุทธศาสตร์ แร่แรร์เอิร์ธทำให้สหรัฐอเมริกาต้องมุ่งหน้าด้วยความเร็วสูงในช่วงหนึ่งหรือสองปีข้างหน้าเพื่อหลุดพ้นจากศึกนี้ที่จีนอยู่เหนือสหรัฐอเมริกาและมีมันเหนือทั้งโลก ข้อตกลงและการจำกัดการส่งเฟนตานิลเข้าสู่สหรัฐอเมริกา ข้อตกลงที่แถลงออกมาระบุว่าวอชิงตันจะลดเพดานภาษีสินค้านำเข้าจากจีน ลง สิบเปอร์เซ็นต์ และยังกำหนดให้จีน ใช้มาตรการต่างๆเข้มข้นเพื่อจำกัดกระแสยาเฟนตานิลไม่ให้ไหลเข้าสู่สหรัฐอเมริกา ซึ่งเฟนตานิลเป็นยาแก้ปวดประเภทโอปิออยด์สังเคราะห์ที่มีฤทธิ์แรงและเป็นต้นให้มีผู้เสียชีวิตหลายหมื่นการจำกัดการส่งเฟนตานิลเข้าสู่สหรัฐอเมริกาเป็นเรื่องที่สำคัญและต้องการความสนใจจากทั้งสองประเทศ แต่ข้อตกลงนี้ยังคงเป็นเรื่องที่มีความคิดเห็นแตกต่างและอาจเป็นเหตุผลให้เกิดการขู่ขึ้นภาษีอีกครั้งถ้าปักกิ่ง ยังคงทำตามความคิดของตนเองในเรื่องแรร์เอิร์ธ เหตุผลที่สหรัฐอเมริกาเตรียมขู่ขึ้นภาษีจีนอีกครั้งมีความสำคัญมากในการสร้างความเข้าใจระหว่างทั้งสองประเทศและอาจเป็นเรื่องที่สร้างความคิดเห็นแตกต่างในอนาคตคุณคิดว่าสหรัฐอเมริกาควรทำอย่างไรเพื่อรักษาความสัมพันธ์กับจีนในเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการขู่ขึ้นภาษีนี้ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพิ่มเติมด้วยนะ